คือณตอนนี้เนาะ อ่า ช่องของเฮา YouTube ของเฮานี่มันบ่สามารถที่ว่าสิ อ่า มีรายได้พอที่ว่าเฮาสิเอาเป็นอาชีพหลักได้เนาะ ต้องใช้คำนี้เลยทุกคนสำหรับช่องของเฮาณปัจจุบันนี้ คลิปเฮาก็เริ่มมีคนเบิ่งหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงแล้วก็นี่เนาะ ตอนนี้เดือนล่าสุดนี่ก็คือ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสามเหรียญ คือมันอยู่บ่ได้แล้วทุกคน สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตืมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของพวกเฮาอีกแล้วเนาะกับช่องดำบ่าวลาว กะ อ่า ก่อนหน้านี้เนาะข้าพเจ้าได้เฮ็ดคลิปจมลงไปคลิปหนึ่งลงในช่องของเฮานี่แหละ ว่าคลิปของเฮานี่มันค่อนข้างจะติดเหลืองง่าย ผิดปกติหน่อยหนึ่งเมื่อเทียบกับช่องอื่นๆเนาะ ทั้งๆที่ว่าเป็นคลิปเดียวกันเนื้อหาตัวเดียวกันเป๊ะ แล้วเวลาที่ว่าไปอัพลงสองช่อง อ่า ช่องดำบ่าวลาวของพวกเฮาคือติดเหลือง แต่ว่าอีกช่องหนึ่งคือบ่ได้ติด กะนี่แหละเนาะ ด้วยความที่ว่า อืม อ่า เหลือใจว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะ ก็เลย อ่า เฮ็ดคลิปจมลงไป แต่กะ อ่า ต้องขอขอบอกขอบใจนำบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่า อ่า เข้ามาให้คำแนะนำแล้วก็ให้กำลังอกกำลังใจเนาะ ข้าพเจ้าก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆ มื้อนี้เนาะก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเป็น อี พี ต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะ เป็นการอัปเดตรายได้ของเดือนมังกรปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนทำอิฐของปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าในช่องของเฮานี่ได้เท่าใดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านเนาะ กะบอกก่อนเนาะว่า อ่า รายได้ของ พวกเฮาในแต่ละเดือนก็คือสิบ่คือกันขึ้นกับยอดวิวในแต่ละเดือนที่ว่าพวกเฮาเฮ็ดได้บวกกับช่วงเวลา อ่า ของแต่ละเดือนว่าเดือนใดสิมีโฆษณาเข้าหลายเข้าน้อย คลิปเฮาที่เฮ็ดในเดือนนั้นสิยาวหรือสิสั้น อ่า ประมาณนั้นเนาะ ถ้าหากว่าคลิปยาวโอกาสที่ว่าโฆษณาสิเข้ามันก็หลายตามไปนำ เฮ็ดให้เฮามีโอกาสที่ว่าสิได้รายได้จากคลิปหั้นหลายไปนำเนาะ อ่า ทำอิฐก็คิดว่า อ่า การเปิดรายได้แบบนี้เนาะ มันสิผิดกฎชุมชนของทาง YouTube เพิ่น แต่ว่าก็เห็นอยู่หลายๆช่องเนาะ เพิ่นก็ อ่า เปิดให้เบิ่งอยู่ ก็เลยคิดว่า อ่า น่าจะบ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็เลยสิมาเปิดให้กับบรรดาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่าในแต่ละเดือนหั้นเฮาได้อยู่ประมาณ อ่า เท่าใดเนาะ เดือนนี้ก็ เป็นอีกเดือนหนึ่งเนาะที่ว่าค่อนข้างจะหดหู่ใจ พอสมควรแหละรายได้ YouTube เฮามาเห็นแล้วอู้โธ่ สิเอาหยังใส่สิเอาหยังจ่ายเนาะบัดนี้เนาะคือในแต่ละเดือนก็บ่ได้หมายความว่าสิได้ซ้ำกันหมดเนาะมันก็ขึ้นกับหลายๆปัจจัยคืออย่างที่บอกไป แล้วก็ในแต่ละเดือนก็สิบ่หลุดบ่ลื่นกันหลาย เนาะก็สิอยู่ราวๆนี่แหละเนาะก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่หลังบ้านของ YouTube เป็นเทียบห้อยเนาะนี่ อืม ช่องดำบ่าวลาวเนาะแล้วก็ อ่านี่มีภาพรวมตัวนี้อยู่ในหน้าของรายได้แล้วตอนนี้เนาะอ่าเป็นเดือนมังกรเนาะคือหมดทั้งเดือนเนาะสามสิบเอ็ดมื้อทุกคน เฮาอ่าเฮ็ดรายได้จาก YouTube เนาะได้ หนึ่งร้อยหกสิบหกเหรียญ กับอีกเอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสิบสามเหรียญเนาะทุกคน คือ เห็นรายได้แล้วก็ค่อนข้างจะหดหู่ใจเนาะทุกคน อืม ถ้าหากว่าอ่าสิตีเป็นเงินบาทเนาะรายได้ตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณราวๆอ่า ห้าพัน บาท ห้าพัน อืมปลายๆหน่อยนึงเนาะบ่แน่ใจว่าอ่าสิไล่ถูกบ่แต่ถ้าหากตีเป็นเงินกีบก็รายได้ตัวนี้เนาะก็สิอยู่ประมาณราวๆอ่าสามล้าน สามล้านปลายหน่อยนึงเนาะประมาณนั้นตัวนี้คือรายได้ของเฮา อ่า ในช่องเนาะช่องหลักของเฮาเนาะช่องดำบ่าวลาวเนาะ เอ่อเดือนมังกรคือได้อยู่หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสามเหรียญประมาณอยู่ ห้าพัน บาทประมาณอยู่สามล้านปลาย กว่ากีบเท่านั้นนะทุกคนเนาะ อ่าเรามาเบิ่งบัดนี้อ่า โตเดือนกุมภาเนาะอ่าให้เบิ่งอ่าไปล่วงหน้าหน่อยนึงนี่ เดือนกุมภาเฮาอ่า สร้างรายได้มาฮอดวันที่เก้าเนาะทุกคน รายได้มีแต่อ่า สิบห้าจุดแปดเก้าเหรียญทุกคนเกือบสิบมื้อแล้วได้แต่สิบห้าเหรียญนี่คือมื้อนี้นะล่าสุดได้แต่หนึ่งเหรียญ แล้วก็อ่ะมื้อก่อนหน้านี้ สองจุดเก้าแปด เหรียญแล้วก็มื้ออันนั้นได้หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนี่ โอ้ยทุกคน เห็นแล้วก็ค่อนข้างจะหดหู่ใจเนาะทุกคนเนาะ คือดังที่ทุกคนเห็นเลยเนาะรายได้ของเฮาเดือนนี้ อ่ากะค่อนข้างจะน้อยแต่ อ่าถ้าเทียบกับทุกๆเดือนกะมันก็บ่ได้หลุดบ่ได้ลื่นกันหลายทุกๆเดือนเฮาก็สิได้อ่าราวๆนี่แหละแต่ว่าหลายกว่านี้หั่นน้อยนึงเนาะซึ่งสำหรับอ่าเฮาปัจจุบันนี่คือมันค่อนข้างสิ ฝืดแล้วเพราะว่าอ่า ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเฮาก็มีภาระหลายอย่าง คือณตอนนี้เนาะอ่าช่องของเฮา YouTube ของเฮานี่มันบ่สามารถที่ว่าสิอ่ามีรายได้พอที่ว่าเฮาสิเอาเป็นอาชีพหลักได้เนาะต้องใช้คำนี้เลยทุกคนสำหรับช่องของเฮาณปัจจุบันนี้ต่อไปพวกเฮาก็ยังบ่ทันรู้ว่าสิอ่าเอาแนวใดต่อหรือว่าสิไปหาอาชีพเฮ็ดหรือว่าแนวใดอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะก็นี่แหละทุกมื้อก็ลองอ่าอันนั้นก่อนเฮ็ด YouTube นี่ไปอ่าเบิ่งก่อนถ้าหากว่ามันดีขึ้นหรือว่ามีทิศทางไปในทางที่ว่าดีขึ้นก็อาจสิได้อ่าเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่ามันอ่าหลุดหน่อยถอยลงไปติ๊กๆก็อ่า YouTube ก็อาจสิกลายเป็นอาชีพสำรองของเฮาเนาะเพราะว่านับตั้งแต่เข้าสู่อ่าวงการ YouTube วงวงการของ Creator มาก็คือแบบอ่า YouTube นี่คือเกือบว่าเป็นอาชีพหลักเลยแหละเนาะเกือบว่าเป็นอาชีพหลักๆเลยว่าบ่ว่าสิเฮ็ดมาหยังเฮาก็สิคิดฮอด YouTube นี่ก่อนหมดทุกอันทุกแนวนะเนาะคือก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าเฮ็ดเวียกเป็นอ่าช่างไฟเนาะเมื่อประมาณอ่าสี่ ห้า หกปีก่อนนะแล้วก็หลังจากที่ว่ามาเฮ็ด YouTube มาพบกับ YouTube นี่ก็อื้อรายได้ช่วงนั้นมันก็ค่อนข้างโอเคเนาะก็เลยหันมาเฮ็ด YouTube แบบเต็มโตเนาะก็คอยผ่อนเวียกทางช่างไฟหันผ่อนมาผ่อนมาแล้วก็บัดนี้ก็คือเข้ามาอ่าเฮ็ด YouTube เต็มโตเลยประมาณอ่า สองสาม ปีก่อนนะเต็มโตแล้วก็บัดนี้เนาะก็บ่ฮู้ว่าด้วยเหตุผลอันใดเนาะคลิปเฮาก็เริ่มมีคนเบิ่งหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงแล้วก็นี่เนาะตอนนี้เดือนล่าสุดนี่ก็คืออ่าหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสามเหรียญคือมันอยู่บ่ได้แล้วทุกคนคืออ่าหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสามเหรียญนี่คือเฮาสิมีเป็นค่าน้ำมูกค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าเดินทางมีหยังในการไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นของพวกเฮานี่นะก็คืออ่าไล่ไปไล่มาแล้วก็แทบบ่เหลือเนาะทุกคนเนาะแทบบ่เหลือเลยก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ามาอัปเดตให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทางรายได้ของเฮาเนาะก็ที่รายได้เป็นแบบนี้ก็เนื่องจากว่าวิวของเฮามันค่อนข้างจะน้อยแล้วก็คลิปค่อนข้างติดเหลืองหลายเป็นพิเศษแต่บ่มีกำลังอกกำลังใจสิเฮ็ดคลิปออกมาพอปานใดแล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้เนาะเฮาลงคลิปไปก็อืมมีบรรดาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเนาะคอมเมนต์ว่า อ่า อยากให้ลองเฮ็ดคอนเทนต์ที่ว่ามันน่าสนใจหลายๆอันหลายๆแนวเบิ่งจึงบ่เบื่อเนาะเพิ่นก็แนะนำมาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะก็เดี๋ยวสิลองหาวิธีเบิ่งว่าเฮาสิสอดแทรกคอนเทนต์แนวใดเข้าไปได้แด่ เนาะก็เดี๋ยวสิลองเอาไปเป็นการบ้านเบิ่งเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่าคอยสนับสนุนคอย support ช่องของพวกเฮามาโดยตลอดถึงแม้ว่าตอนนี้สิ มี เอฟ ซี บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่คอยสนับสนุนเรือ บ่หลายพอปานใดแต่ก็คือกำลังใจของข้าพเจ้าเนาะที่ว่าเฮ็ดให้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะที่ว่ายังคอยสนับสนุนกันจนมาฮอดมื้อนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สบายดี